สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาดูบรรยากาศตอนกลางคืนในรถแคมปิ้งแวนและบรรยากาศเช้าสดชื่นหลังฝนตกตลอดคืนกับหมอกหนาๆค่ะ Thank you ค่ะเป็ัะ แล้วอนนันิทยังเอ่อคันด๊าค่ะอ๋อตอนนี้ค่ะอืมเมื่อเย็นค่ะแต่ตอนนี้รถทํานาว้อทิ้งเทนตอนนี้สี่ทุ่มแล้วค่ะเฮ้ยคิวค่ะ space when the bed is done oh, hmm. i miss my in the world no you have lovely smile in the world for me Their uh, model yeah. mm. will it stick together in the hole if you don't work? No, some I don't think my might be That way, might, I think. you like it? Yeah. Oh. ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องน้ำเจอแน่อาสาพาไปไทยเที่ยวในอังกฤษฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ